สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่องเพ็ชร ท่าแร่ ชาแนลทุกท่านนะครับ วันนี้เพชรมีประวัติโดยย่อของท่านพระอาจารย์สุนทรกตปุญโญมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ท่านพระอาจารย์สุนทรได้เขียนกระดาษแผ่นนี้ไว้เมื่อหลายปีก่อน และนำมาให้ผมเผยแพร่บารมีท่าน ท่านเขียนออกมาจากความรู้สึกของท่านเอง และมีบางท่อนที่ใช้คำไม่สุภาพ เพชรขออนุญาตอ่านข้ามเลยนะครับ ประวัติและความเป็นมาของพระอาจารย์สุนทร นามวงศ์ชัย ฉายากตปุญโญโดยฉบับย่อมีดังต่อไปนี้ พระอาจารย์สุนทรกตปุญโญเกิดเมื่อวันที่ 15 เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2509 เป็นบุตรชายของนายก้านกล่อง นามวงชัย มารดาชื่อนางประพันธ์ นามวงชัย มีพี่น้องร่วมท้องกันทั้งหมด 7 ท่าน เสียชีวิตแล้ว 2 ท่าน ยังเหลือชีวิตอยู่ 5 ท่าน พระอาจารย์สุนทรกตปุญโญเป็นบุตรชายคนที่สอง มีอาชีพทำไร่ทำนา รับจ้างทั่วไป ตอนวัยเด็ก อายุถึง 7 ปี ได้เข้าทำการศึกษาเล่าเรียนที่โรงเรียนบ้านดงมะไฟสามัคคีราษฎร์อุทิศ ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 ภาคบังคับ เมื่อจบการศึกษาแล้วก็ออกมาทำไร่ทำนา ช่วยบิดามารดาทำงานรับจ้างบ้าง จนอายุได้ถึง 34 ปี มีอุปสมบทหมู่ขึ้นที่บ้านดงมะไฟ ก็เลยขอปรึกษากับพ่อแม่ดู พ่อแม่ท่านก็ไม่ขัดข้อง แล้วแต่ตามใจ พระอาจารย์ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ ว่าจะสามารถอยู่ได้กี่วัน ก็เลยพูดกับพ่อแม่ว่า ถ้าผมอยู่ได้ 7 วัน หรือ 15 วัน หรือถ้าผมอยู่ไม่ได้ทำใจไม่ได้ ผมก็จะขอสิกขาลาเพศ พ่อแม่ของผมก็เลยไม่ขัดข้อง แล้วแต่ผมเลย จึงตัดสินใจเข้าอุปสมบทหมู่ในวันนั้น เมื่อเข้าสู่การอุปสมบทหมู่หรือบวชเสร็จแล้ว พระอาจารย์ก็ขอย้ายขึ้นไปจำพรรษาที่วัดอ่างภูเรือ หรือภูพานงิ้ว ใกล้กันกับภูผาแด่น ท่านปฏิบัติธรรม มีการทำวัด สวดมนต์เช้าเย็น ภาวนาเดินจงกรม ทำสมาธิทุกวัน จนถึงวันออกพรรษา เมื่อวันออกพรรษาแล้ว พระอาจารย์ก็ได้เดินธุดงค์ตามบนเขา หรือในถ้ำเพื่อแสวงหาวิเวก ความสงบตามธรรมชาติ จนได้ถึง 4 ปีต่อจากนั้น พระอาจารย์ก็ได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดศรีสะอาด บ้านดงมะไฟ ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร เป็นผู้รักษาการเจ้าอาวาส หลังจากที่ท่านได้ดูแลวัดวาอารามถึง 7 ปี ท่านก็ได้ย้ายไปอยู่ที่วัดบ้านควนบุญ ตำบลจันเพ็ญ อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ท่านอยู่นั่นได้เดินธุดงค์ตามถ้ำ ตามภูเขาหรือป่าช้าในแถบนั้นเป็นเวลานานถึง 10 ปี รวมพรรษาได้ทั้งหมด 20 พรรษา เรื่องราวประสบการณ์ปาฏิหาริย์พระอาจารย์ท่านจะไม่พูดถึง เพราะว่ามันเป็นปัจจัตตัง เป็นธรรมที่ไม่มีตัวตนรู้ได้เฉพาะตนเท่านั้น และนี่คือประวัติโดยย่อของท่านพระอาจารย์สุนทรกตปุญโญ หากมีผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ
ทุกๆวันนี้ พระอาจารย์ท่านก็ยังคงพัฒนาวัดไปเรื่อยๆ แม้อายุท่านใกล้จะ 60 แล้ว ก็ยังไม่หยุดพัฒนา เพราะอยากให้วัดบ้านควนบุญเป็นที่สักการะของคนที่ผ่านไปผ่านมา เพราะบริเวณรอบวัดล้อมรอบด้วยภูเขาติดถนนใหญ่ ใครขี่รถผ่านไปผ่านมามองเห็นวัดจากทางถนนได้ชัดเจน จึงอยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกท่านมาร่วมกันทำบุญสร้างวัด และพัฒนาวัดไปด้วยกันนะครับ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ร่วมชมและร่วมฟังคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณครับ